สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ กาลครั้งหนึ่งณสยาม พอดแคสต์ที่จะพาทุกท่านย้อนรอยประวัติศาสตร์ชาติไทย เพื่อทำความรู้จักและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของบูรพมหากษัตริย์ของเรา ในวันนี้เราจะขอน้อมนำเรื่องราวของพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย สมเด็จพระปิยมหาราช หรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 แห่งราชวงศ์จักรี พระผู้ทรงนำพาสยามประเทศก้าวผ่านช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ และวางรากฐานความเจริญให้แก่ชาติไทยมาจนถึงปัจจุบัน ตอนที่ 1 ฟ้าใหม่แห่งสยาม พระราชประวัติและเสด็จขึ้นครองราชย์ เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 20 กันยายน พศ 2396 ณ พระบรมมหาราชวัง วันที่พระราชโอรสพระองค์ที่ 4 ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเทพศิรินทรา บรมราชินี ได้เสด็จพระราชสมภพ พระองค์ทรงมีพระนามเดิมว่า สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬากรณ์ ทรงได้รับการศึกษาอย่างดียิ่ง ทั้งด้านอักษรศาสตร์ ภาษาต่างๆ รวมถึงวิชาการทหาร เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จสวรรคตในปีพศ 2411 สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬากรณ์ได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติสืบต่อราชบัลลังก์ทรงพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในขณะนั้นพระองค์มีพระชนพรรษาเพียง 15 พรรษาเท่านั้น จึงต้องมีสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาค เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในช่วงต้นรัชกาล ตอนที่2ทอดพระเนตรโลกกว้าง การเสด็จประพาสและการเตรียมความพร้อม แม้จะทรงพระเยาว์แต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีสายพระเนตรที่ยาวไกล พระองค์ทรงใช้ช่วงเวลาที่ยังไม่ทรงบริหารราชการแผ่นดินโดยตรง ในการศึกษาหาความรู้และทอดพระเนตรความเจริญของนานาประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสด็จประพาสสิงคโปร์และชวาถึง2 ครั้ง เพื่อทอดพระเนตรแบบแผนการปกครองของชาติตะวันตก ซึ่งประสบการณ์เหล่านี้ได้กลายเป็นรากฐานสำคัญในการปฏิรูปประเทศในเวลาต่อมา เมื่อทรงมีพระชนพรรษาครบ 20 พรรษา ในปีพ.ศ. 2416 พระองค์ได้ทรงผนวดเป็นพระภิกษุ และหลังจากทรงลาสิกขาแล้ว ได้มีการจัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งที่2ขึ้น อันเป็นเครื่องหมายแห่งการเริ่มต้นรัชสมัยแห่งการปฏิรูปอย่างแท้จริง ตอนที่ 3 พลิกแผ่นดินสยาม พระราชกรณียกิจสำคัญ หนึ่งในพระราชกรณียกิจที่สำคัญที่สุด และเป็นที่จดจำมาจนถึงทุกวันนี้คือ การเลิกทาส พระองค์มีพระราชหฤทัยแน่วแน่ที่จะปลดแอกคนไทยให้เป็นไทย ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล ทรงใช้วิธีการแบบค่อยเป็นค่อยไป เริ่มจากการออกพระราชบัญญัติพิกัดเกษียณอายุลูกทาสลูกไทย ในปีพ.ศ. 2417 จนกระทั่งนำไปสู่การเลิกทาสอย่างสมบูรณ์ในที่สุด การเลิกทาสไม่เพียงแต่เป็นการให้เสรีภาพแก่ประชาชน แต่ยังเป็นการวางรากฐานสำคัญของสิทธิมนุษยชนในสังคมไทยอีกด้วย นอกจากการเลิกทาสแล้ว พระองค์ยังทรงปฏิรูปประเทศในทุกๆด้านอย่างไม่เคยมีมาก่อน การปฏิรูประบบราชการ ทรงยกเลิกระบบจตุสดมที่มีแต่โบราณ และจัดตั้งกระทรวงต่างๆ ขึ้นมา 12 กระทรวง เพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินมีประสิทธิภาพ และทันสมัยทัดเทียมนานาอารยประเทศ การปฏิรูปการศาลและกฎหมาย ทรงจัดตั้งกระทรวงยุติธรรม และปฏิรูปศาลให้เป็นมาตรฐานสากล การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ทรงริเริ่มกิจการไปรษณีย์โทรเลข การไฟฟ้า การประปา และที่สำคัญคือ การรถไฟ ซึ่งทางรถไฟสายแรกของสยามคือ กรุงเทพนครราชสีมา การศึกษาทรงโปรดเกล้าให้จัดตั้งโรงเรียนหลวงขึ้นในพระบรมมหาราชวัง และสนับสนุนการศึกษาสำหรับราษฎรทั่วไป รวมถึงส่งนักเรียนไปศึกษาวิชาการยังต่างประเทศ เพื่อนำความรู้กลับมาพัฒนาประเทศอีกด้วย การคลังและเศรษฐกิจ ทรงจัดตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์หรือในปัจจุบันคือกระทรวงการคลัง เพื่อรวบรวมการจัดเก็บภาษีอากรให้เป็นระบบ ตอนที่ 4 เผชิญคลื่นลม การรักษาเอกราชของชาติ พิธีกรพูด ในยุคสมัยของพระองค์ เป็นช่วงเวลาที่ลัทธิจักรวรรดินิยมตะวันตกกำลังแผ่ขยายอิทธิพลเข้ามาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตระหนักถึงภัยคุกคามนี้เป็นอย่างดี พระองค์ทรงดำเนินวิเทโสปายอย่างชาญฉลาดและสุขุมคัมภีรภาพ ทั้งการเสด็จประพาสยุโรปถึง2 ครั้ง เพื่อเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักต่างๆ และเพื่อแสดงให้เห็นว่าสยามเป็นชาติที่มีความเจริญและมีเอกราชอธิปไตย แม้จะต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์ต่างๆ และต้องยอมเสียดินแดนบางส่วนเพื่อรักษาเอกราชของชาติไว้ แต่ด้วยพระปรีชาสามารถและสายพระเนตรอันยาวไกลของพระองค์ทำให้สยามเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคที่ไม่ตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก ตอนที่ 5 สู่สวรรคต พระปิยมหาราชในใจราช ตลอดระยะเวลา 42 ปีที่ทรงครองราชย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงอุทิศพระวรกายและพระสติปัญญา เพื่อพัฒนาประเทศและเพื่อความผาสุกของอาณาราษฎรอย่างแท้จริง ในวันที่ 23 ตุลาคม พ.ศ. 2430 พระองค์ได้เสด็จสวรรคตด้วยพระโรคพระวักหรือไต ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต นำมาซึ่งความโศกเศร้าอาลัยอย่างใหญ่หลวงของพสกนิกรทั่วทั้งแผ่นดิน ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นนี้เอง ประชาชนจึงได้พร้อมใจกันถวายพระราชสมัญญานามแด่พระองค์ท่านว่า สมเด็จพระปิยมหาราช ซึ่งหมายถึงพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย และเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนั้น ทางราชการได้กำหนดให้วันที่ 23 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันปิยมหาราช เรื่องราวของสมเด็จพระปิยมหาราช เป็นบทพิสูจน์แห่งความรัก ความเสียสละ และพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงนำพาชาติให้รอดพ้นจากวิกฤต และวางรากฐานแห่งความเจริญจวบจนปัจจุบัน ขอพระบารมีของพระองค์ทรงคุ้มครองราชอาณาจักรไทย ให้วัฒนาสถาพรสืบต่อไป กาลครั้งหนึ่งณสยามในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ